เธอจูบฉันได้ไง โอ้ มักฮา
ไม่สมหญิงเธอต้องเปิดตรงนี้เธอจะได้เซ็กซี่ เธอไม่อยากโชว์เหรอ
โชว์อะไรของผัว
ฮะ
ของผัว
พี่ชายฝรั่งท้องน้ำเต้น เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย คืนนี้จะได้กินไหมไม่น่าจะได้ระวังมันจะโป้งใส่ตา
เนาะ
อ่ะเอานี่ปิดไว้เอาสมหญิงหันถือ
ไม่ต้องเลยฉันเป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว
โอเคเอาตามไปสั่น เก่งจริงค่ะคุณสมหญิงใช่
เฮ้ย
นั่นเห็นไหม
ไอ้
บัง
I love you
โอ้ ขี้เดียดว่ะ
คืองานแผล ฉันหูเดง
เต้นให้ดูหน่อยครับร้อนเอวด้วยร่อนเอวด้วยครับ
ได้เลย
เอาท่าเหมือนในคลิปเลย
ตอนนี้เหรอ เอาสดๆไปเลยใช่ปะ ได้เลย
สวยเกินไง TikTok ปิดกั้น
อันนี้เขาบอกตรงๆนะเข้าใจปะ
มันจะมีคลิปสมหญิงแค่พูดแบบว่าสีกันเพราะว่า อาชีพอะไรสอเสือนึกไม่ออกเขาเลยแบบว่าไม่รู้อยู่ดีพูดว่าสีกัน
ออกจากปากนะไม่ได้ตั้งใจนะเธอ เขาก็ปิดเลยเสียอารมณ์มากเลยอ่ะ
คือไอ้พวกที่ใส่กางเกงในอะเนาะ
เพราะใส่นะ เหมือนไม่ใส่อะไรเลยอ่ะ
เลย ไม่เห็นปิดเลยเวลาสมหญิงเห็นนะ
เห็นน่ะ
เห็นเลย
เห็นจะอ้วก ไอ้พวกนั้นน่ะ อะไรนมเบลเลอร์เลย ใส่บิกินี่ก็โอ้โหใส่ทำไมเปิดเลยปิดแค่ โอ้โหมันปอกมะนาวแค่เนี้ยเห็นหมดเลยนะทุกคนไม่รู้อ่ะไอ้พวกนี้ทำไมไม่โดนปิดกันนะวะโอ้โหทุกคนใส่บิกินี่
เพื่อนบอกว่า
ประมาณนี้อ่ะ
เห็นแล้วจะอ้วกแต่เก็บรายละเอียดมาก
บาง ใช่ใช่เพราะว่าเกลียดไง
ก็เลยต้องสังเกตจ้า
ไม่ได้สังเกตอันนี้ ผ่านตาไง ไปเสียเงินซื้อบิกินี่ทำไมเปิดเลย
อืม
จะอ้วก ไอ้พวกที่อย่างเนี้ย
เห็นแล้วไม่ชอบ
ไม่ชอบ
เห็นผู้หญิงใส่เสื้อในโชว์นมไม่ชอบ
โอ้โห ดู ไม่ชอบนัวเบลเลอร์เลยสีขาวจะอ้วกโอ้โหผิวชมพูเลย จะอ้วก
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
เราชอบแบบไหน
ไม่ชอบผู้หญิงไง เห็นยังไงก็สวยเซ็กซี่แค่นั้นก็ฉันก็ไม่ชอบอยู่แล้วจะอ้วก
ทำตามีพิรุธอ่ะ
อย่าไปชอบไง
<laughs> ทำตาไม่เหมือนไม่ชอบจริงๆอ่ะ
ก็มันไม่ชอบไงจะอ้วกดูสิโอ้โหนมเบลเลอร์เลยแหละ
ทำตาเหมือนตื่นเต้น
ไปทำได้ไง
อืม
จะเปิดได้ไง
อืม
คนอื่นอาจจะไม่ชอบดูอ่ะเก็บไว้สิเก็บไปดูเอง
อืม อืม
ไม่จะเป็นมาโชว์ในโซเชียลมีเดียขนาดนั้นเลยอ่ะ
อืม ไม่ชอบเลยเนาะขาวชมพ่
ไม่ชอบ ใช
ู
สีขาวชมพูโอ้โหที่จุดแค่จุดดำดำแม้แต่แค่จุดเดียวก็ไม่มีอยู่ในร่างกาย
อือหือ
ตูดกลมเชีย
ผิวเนียนมาก
ตูดกลมเชีย
ผิวเนียนมาก
ผิวเงียนมากอ่ะ
ฮะ
ผิวเงียนมากอ่ะ
เนียนเนียน
ผิวเงียนมาก
เนียนนอหนูนอหนู
ผิวเงียนมากเงียนมาก
บ่กินบ่
อิ่มแล้ว ฉันบดรู้สึกปวดท้องนิดนึงพริกเยอะหรือเปล่า
โอ้น่าสงสารจังเลย
ไม่ต้องสงสาร ฉันไม่ต้องการ ฉันไม่ต้องการคนสงสารฉันทุกคน
จะเกี้ยวกาดทำไม
อาจจะฉันไม่เห็นด้วยอ่ะ
ไม่เห็นอะไร
เธอจะสงสารฉัน
ก็เธอปวดท้อง
อาจจะฉันไม่เห็นด้วยน่ะ
เห็นหน้าเห็นหน้าแล้วเบิดคำเบา
บอกว่าไม่เห็นด้วยเข้าใจปะไม่อยากได้คนที่สงสารฉันเข้าใจปะ
เธอ เวลาเธอ เวลาเธอ อืม
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เธอไม่ต้องสงสารฉัน เธอก็ต้องฐานะฐานะในฐานะฐานะใน
จำ
ฐานะฐานะใน
ฐานะของเธอไง
อะไรนะ
ในฐานะของเธอไง ในฐานะของเธอฐานะของเธอคืออะไรที่ศูนย์เดนี่ศูนย์เดนี่
เมื่อกี้ศูนย์
ศูนย์เดนี่
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ ทุกคนเราเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว
อืม
เข้าใจปะ
อืม
เราเป็นผู้หญิงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความต้องการอ่ะ มันเท่ากัน เหมือนกัน
อยากได้ความสงสารจากผู้ชายว่างั้น่
ใช ใช่
ผู้หญิงห้าม
ถูกต้อง
ผู้หญิงห้ามสงสาร
ห้าม
จะทำตาสวดทำไม
ห้ามก็หมายถึงว่าก็แน่นไง แน่นๆไงเข้าใจปะเพราะฉะนั้นฉันไม่ต้องการ ความสงสารจากผู้หญิงไง
แล้วเราต้องการความรักไหม
ความรักจากผู้ชายใช่ไง
แต่ผู้หญิงไม่เอา
ไม่เอา
ก็เพื่อนรักอยู่นะ
แม้แต่นิดเดียวอันนั้นความรักเป็นเพื่อน
เพื่อนรักอยู่นะ
เพื่อน เพื่อนอีกอย่างหนึ่ง
เธออย่ามาใกล้ฉันสิ
มือสิเฮ็ดอีหยัง ทุกคน
จิ้มโพดโพดโพดอะไรอ่ะ อันนี้จูบอันนี้จูบหน้าผากเนี่ย
ทุกค
ตาย
น
ตายวันนี้ละ
ขอกระดาษทิชชู่สิ ขอกระดาษทิชชู่หน่อย
ลิ้นแข็งเลย
คือมันทั้งตัวเลย คือถูกฉันแน่
ฮะ อันนี้ปวดฟันเหรอ
กลืนน้ำลายไม่ได้อ่ะ จะจูบฉันทำไมอ่ะเธอไม่มีสิทธิ์จะจูบฉันได้ไง
ไม่ใช่
เธอจูบฉันได้ไง เธอจูบฉันได้ไง โอ้ มักหา
เห็นคือโพด
เธอจูบฉันได้ไง เธอไม่มีสิทธิ์จะจูบฉันได้ไง ทุกคน ถ้าผัวฉันเห็นสภาพนี้นะ ปล่อยฉันแน่
เดี๋ยวเยาวชนเรียนแบบอย่าเห็นคืออะไร
ลิงแข็งเลยอ่ะ
เอาจริงๆทุกคน
เอาจริงๆมีกี่เอาไม่จริงเหรอ
เอาจริง
จะเอาจริงด้วย เอาอุปกรณ์มาหรือยัง
ๆเวลาเธอแต่งแบบนี้เธอสวยนะ
ใค
เธอ
รให้อธิบาย เธอไม่มีสิทธิ์มาอธิบาย
วันนี้พูดไม่มีสิทธิ์หลายรอบแล้ว
อวัยวะร่างกายฉัน
ไม่วันนี้ไม่มีสิทธิ์หลายรอบแล้ว
เธอไม่มีสิทธิ์อะไรเลยบนโลกนี้นะ
ให้กูตายซะแล้ว
ไม่ต้องตาย แค่อยู่ซื่อๆ พี่ ทุกคน พี่ตุ๊กตาไม่ไหวแล้ว หายใจก่อน หายใจก่อน
ไม่ใช่บางทีนะ
ไม่เสียงเมื่อกี้ออกมาจากตรงไหน ฟังก่อน หายใจก่อน ไม่จริงๆหายใจก่อน ถ้าไม่อยากมีเสียงออกแบบนี้จากอวัยวะที่อื่นนะใช้สบู่นี้ก่อน นะ
ที่คาดผมเลยครับพี่
ได้เลย
ยังอะไรยังอ่านไม่จบ ที่คาดผมเลยครับพี่
จ้า
ชุดกล้วยหอมจอมชน
มันเป็นเซ็ต
เซ็ตตรงไหนมันเข้ากันตรงไหนไหนดู
ฮะ
มันเข้ากัน
มันเข้ากันสิ
อ่ะไปยืนดิ อยากรู้ว่าเนี่ยมันเซ็ตตรงไหน
ขออนุญาตดึงก่อนนะ
ดึงก่อนอ่ะ ไหน
นี่เป็นเซ็ตไง
ถ้าตอนนี้พ่อนั่งดูอยู่อะ ทำไง
ฮะ
ถ้าตอนนี้พ่อนั่งดูทำไง
Yo man,
โอเคพ่
yo what's up?
อปิดไลฟ์แล้วพ่อปิดไลฟ์แล้ว อ้าวพ่อเข้ามาเปิดดูอีกแล้ว
Yo man, yo what's up? Yo, yo fighting.
โอเคพ่อไปแล้วพ่อไปแล้ว ตาย
ใช่
แล้ว
ไม่ต้องเลย ขอโทษนะ
เธอไอฉันจะเอาน้ำให้เธอเธอจะเกี้ยวกาดใส่ฉันทำไม
ไม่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 
ทำไมอ่ะ ไม่อะไร
เมื่อบางทีขึ้นมาเป็นอัต อัตโนมัติ ธรรมชาติ ลงโทษ พี่ตุ๊กตาก็สวยนะในฐานะของเขาอ่ะ ก็สวยนะ ในสายตาของผู้ชายก็ต้องสวยสิ
สายสดในสายตาเธอสวยปะ
ไม่เคยอยู่ในสายตาฉัน
แล้วจะเอาฉันทำไมเธอไม่สวย
ไม่เอาถามหน่อยสิถ้าเธอสวยในสายตาฉันทุกวันนี้ฉันทำไมก็ต้องเป็นแบบนี้
เธออยากเปลี่ยนแปลงไง
ใช่แล้วก็ฝากบอกเพื่อนเพื่อนคนที่ดูดบุหรี่เพื่อนเธอดูดบุหรี่นะวันละซอง
อืม
150 บาทถ้าเงินอันนี้เก็บไว้
อืม
เดือนละ 15,000 ปีละเท่าไหร่อีก20 ปีนะสามารถซื้อรถเป็นได้เลยใช่
แล้วเธออะสูบบุหรี่ปะ
ไม่
เที่ยวปะ
ไม่
แล้วมีรถเบนซ์ยัง
ไม่มี ทำไมก็ต้องบุหรี่ด้วยอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่เมื่อกี้เธอบอกเพื่อนเมื่อกี้เธอแนะนำเพื่อนถ้าไม่เที่ยวถ้าไม่สูบบุหรี่ซื้อรถเบนซ์ได้
อืม
เธอเที่ยวไหมล่ะ
ไม่
สูบบุหรี่ไหมล่ะ
ไม่
ซื้อรถเบนซ์ยัง
ไม่มี โอเคขอบคุณมากเลยอะขอบคุณสำหรับทุกวันนี้ขอบคุณกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักสำหรับเราขอให้ทุกคนทุกคนมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะแล้วก็มีความสุขกับชีวิตนะฮะขอให้ทุกคนทุกคนมีความพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะจ๊ะสาธุ หุย